ภราดรเผยนายกสั่งขนเครื่องจักรช่วยน้ำท่วมใต้ชดเชยพื้นที่เกษตรอิงเกณฑ์เดิม รัฐมนตรีสำนักนายกเผยชดเชยพื้นที่เกษตรเสียหายใช้เกณฑ์เดิมเร่งเยียวยาไม่ต้องรอน้ำลดนายกห่วงท่วมใต้สั่งปภ.ขนเครื่องจักรรับมือมั่นใจ Cell boardcast แจ้งเตือนแม่นยำรวดเร็ว นายภราดร ปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงการเยียวยาประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในส่วนของที่ดินทำกินหรือพื้นที่ทำการเกษตรว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะไปรวบรวมและประเมินความความเสียหายอีกครั้งก่อนจะอนุมัติจ่ายเงินเยียวยาตามหลักเกณฑ์เดิมของกระทรวงเกษตร เมื่อถามถึงกรณีที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายให้นายโสภณ สารัมรองนายกและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกและรัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์หรือเรื่องการเยียวยานั้นนายภราดรกล่าวว่าขณะนี้มีความชัดเจนแล้วเรื่องการเยียวยาในส่วนบ้านเรือนประชาชนส่วนพื้นที่การเกษตรมีหลักเกณฑ์เดิมอยู่แล้วโดยเกษตรอำเภอจะไปสำรวจพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายหรือประชาชนที่ได้รับความเสียหายสามารถเข้ามาแจ้งได้ที่เกษตรอำเภอและเกษตรจังหวัดตามขั้นตอนทั้งหมดเป็นไปตามเกณฑ์เดิม ส่วนในพื้นที่ที่เริ่มกลับคืนสู่สภาวะปกติเช่นพิจิตรอ่างทองในบางพื้นที่จะทยอยจ่ายเงินเยียวยาโดยประเมินและทยอยจ่ายเลยโดยไม่ต้องรอให้น้ำลด ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่มีเหตุอุทกภัยค่อนข้างรุนแรง นายภราดรกล่าวว่าประชาชนในพื้นที่ต้องเตรียมตัวรับมือเพราะไม่รู้ว่าสถานการณ์และเหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้น